มันเดือยเจ๊แหงค่ะ พ่อแม่ด้วย แกงของ เป็นมันมันมันล้วนๆเลยค่ะ สดทุกวัน
สวัสดีค่ะอายี
สวัสดีสวัสดี่ค่ะ
ค่ะอายี่ขายอะไรคะ
ขายมันเดือยจ้า
อ่าทำไมถึงขายมันเดือยเอ่ยยี่ปกติที่เบตงหนูไม่ไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เออ ก็เห็นที่จังหวัดอื่นเขามีเบตงก็ต้องมีมั่งสิอ่าก็เลยตั้งชื่อมันเดือยเบตงค่ะ
อ่า อ๋อ ขายอยู่ที่ไหนคะยี่
หน้าโรงแรมฮอลิเดย์
ทางขึ้นวัดกวนอิมหรือว่ามาที่ร้านบีบี
ทางขึ้นกวนอิมค่ะ บีบีช็อป
โอเคบีบีช็อปขายเสื้อผ้านี้นะคะ
โอเค ใช่ใช่
ค่ะอายี่ถ้าเกิดว่ามีคนแบบมาไม่ถูกโทรมาหน่อยเบอร์อะไร
ศูนย์แปดห้าหกห้าสองหนึ่งหนึ่งหกแปดค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อ่า